อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
สิ่งเนี้ยอยากจะชวนให้ทุกคนน่ะทำความเข้าใจใหม่ค่ะว่า บางทีอะต่อให้เรารู้ว่าเราทำดี ต่อให้เรารู้ว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ คุณไม่จำเป็นที่ต้องอธิบายเลย คุณแค่รู้ในใจตัวคุณเองอะว่าคุณทำสิ่งเนี้ยด้วยความถูกต้อง
อืม อืม
เนาะ ด้วย intention ที่เป็นบวก คนอื่นจะคิดยังไงเรื่องของเขา
อืม
อืม แต่ถ้าเกิดว่าแรงสั่นสะเทือนของคุณ หรือ vibration ของคุณ มันยังไม่มั่นคงพอ แน่นอนว่าคุณก็อาจจะ อ่า ไปตามทิศทางของคนที่อาจจะพูดกับคุณ คอมเมนต์คุณ เขียนมาหาคุณ หรือให้ฟีดแบ็กด้านลบกับคุณ อืมทั้งนี้ทั้งนั้นก็
อืม
ก็ต้องหาให้เจออะค่ะว่าความจริงมันคืออะไร เออ อย่างของเพื่อนที่ในกรณีเนี้ย
อืม
ฟีดแบ็กที่เขาได้กลับมาคือแบบ ทำไมไม่แก้ข่าว ทำไมไม่นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย เออ คนที่ส่ง vibration หรือแรงสั่นสะเทือนเชิงลบเข้ามาหาเราอะ จริง ๆ เขาแค่ต้องการความช่วยเหลือ
อืม ๆ
อืม เขาถึงพูดจาแบบนี้ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง
อืม
ใช่ไหมคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไงเพื่อที่จะได้ความช่วยเหลือ แล้วก็ได้ความอ่อนโยน ได้ความสันติสุข
อืม
เขาก็แค่ไม่รู้ อืม แต่ต่อให้เราบอกให้เขารู้
อืม
แล้วเขาก็เลือกที่จะไม่รู้ มันก็ต้องเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเราต้องเลือกให้ถูกค่ะว่าเราจะแคร์สิ่งไหน หรือเราจะปล่อยสิ่งไหน
อืม
อืม อันนี้เป็นเรื่องของประสาทวิทยาเลยนะ
อืม
ถ้าคุณเลือกได้ว่าคุณจะแคร์สิ่งไหนที่มันช่วยส่งแรงสั่นสะเทือนที่ดีให้กับคุณน่ะ คุณจะรู้เลยว่า คุณจะไม่ไปทางเนี้ย
อืม
ใช่เปล่า รู้ว่าไปทางนี้แล้วเดี๋ยวหงุดหงิดแน่นอน เออ รู้ว่าไปทางเนี้ย คนเนี้ยเขาแบบมีแต่พลังงานหรือแรงสั่นสะเทือนเชิงลบ ไปแล้วเดี๋ยวต้องติดกลับมาบ้านแน่นอน
อืม
ไปทำไม
อืม
อืม ถามตัวเองไปทำไม ถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ อยากได้การเชื่อมโยง ไปที่อื่นก็ได้ ทำไมต้องไปหาคนนี้
อืม
ใช่ไหมคะ เรามีทางเลือก เรามีวิธีการเยอะแยะมากมายเลย แต่เราดันมักจะไปเลือกในสิ่งที่มันไม่ได้จำเป็นสำหรับชีวิตเราอะ
อืม
ใช่เปล่า บางเรื่องไม่ได้จำเป็นเลย พอเราเอาตัวเองเข้าไป ยุ่ง เอาตัวเองเข้าไปอ่าน เราก็ยิ่งรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี
อืม
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้แรงสั่นสะเทือนที่เป็นความสงบสุขอะค่ะ ดูวิธีการที่ตัวเองใช้
อืม
เนาะ ว่ามันเพิ่มความสงบสุขให้กับตัวเอง ให้กับสภาพแวดล้อม ให้กับสังคม ให้กับประเทศชาติหรือเปล่า
อืม
หรือสิ่งที่คุณใช้ หรือวิธีการที่คุณกำลังทำอยู่อะ มันทำให้เกิดความแตกแยก
อืม
นั่นแสดงว่าคุณ แรงสั่นสะเทือนของคุณไม่ได้เป็นความสงบสุขแล้วค่ะ
อืม
อืม แรงสั่นสะเทือนของคุณน่ะเป็นความโกรธ เนาะเป็นความแค้น
อืม
เป็นความขุ่นเคืองใจแล้ว
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้วิธีการนั้น
อืม
เพื่อแลก เรียกแรงสั่นสะเทือนแบบนั้นเข้ามาหาตัวเอง แล้วก็ส่งออกไปที่ประเทศของเรา
อืม
สังคมของเรา หรือโลกใบนี้
อืม
อืม แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณออกมาพูดความจริงไม่ได้นะ
อืม
เออ คุณออกมาพูดความจริงได้ แต่ความจริงนั้นต้องมาจากแรงสั่นสะเทือนของความสงบสุข และการอยากได้ความถูกต้อง
อืม ค่ะ